สวัสดียามเช้าจ้า สาวอีสานคนสว่างมาอีกมื้อหนึ่งละจ้า มื้อนี้ มาเด้อจ้ากินกาแฟจ้า <coughs> ยามเช้าๆเนาะจ้า อากาศก็สดชื่นจ้า มีแต่พาเลาะเลยเนาะจ้าเนาะ เลาะไปนั่นเลาะไปนี่ยามมื้อเช้าก็ได้ <coughs> ยามแลงก็พาเลาะไปนั่นเลาะไปนี่ดิ <coughs> เมื่อวานนี้ก็มีอั่นพี่น้องเพิ่นก็ฝากกดติดตามให้ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ แล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจ แล้วก็มีพี่น้องเข้ามาทักว่า เออ สวัสดีน้องแจง ก็กดติดตามให้แล้วนะคะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ อัน <coughs> ก็จั่งซี้ล่ะจ้า มันก็บ่ได้ไปไสล่ะ มันก็อยู่นี่ล่ะเช้ามาก็ลุกแต่เช้าอยู่ตื่นแต่ตี 5พู้นล่ะ มันหนาว มันบ่คือสมัยแต่กี้เนาะจ้ะเนาะ ที่เราสิต้องออกมาผิงไฟดังไฟผิง ซุมื้อนี้เขาก็บ่ได้ผิงไฟกันแล้วก็นอนห่มผ้าซะก่อน ยายก็บ่ทันได้ลุกทันได้ตื่นดอกจ้า เกือบ7 โมงแดดออกพู้นล่ะ <coughs> วัดวาก็ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้ไปดอกมันอากาศหนาว เทื่อยายสิลุกสิตื่นใส่บาตรหยังก็บ่ทันได้ไปมัน อันนี้อยู่มันอากาศหนาวก็ยายเลาก็บ่ทันได้ตื่นนอนนะจ้า <coughs> ฟอกไตเดี๋ยวนี้ก็มีอาการเมื่อยหมอก็บอกให้อั่น <coughs> ฟอกสัปดาห์ละ3 มื้อ ยายก็บ่ทันได้สิอยากฟอกดอกก็ยังบ่อยากลุกยามมื้อเช้า ย้านเมื่อยกว่าเก่า ย้านมีอาการเมื่อยหลังฟอกกว่าเก่า ก็เลยอั่นบ่ทันได้อยากอั่นบ่ทันได้ตกลงคุณหมออะนะ <coughs> ค่ะเบิ่งกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ฉันก็ไปเลาะเมื่อวานนี่อยู่ศูนย์โรงพยาบาลก็พาพี่น้องไปเบิ่งต้นไม้ต้นหนึ่งเมื่อวานนี่ ก็มีอันพี่น้องผู้หนึ่งเพิ่นก็ อันตอบเข้ามาว่า อันมันเป็นต้นศรีละลังกานะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ตอบเข้ามา <coughs> ที่มาบอกฉันว่าต้นอิหยังหั้นนะ ต้นศรีละสังกา ต้นศรีละลังกา <coughs> 10 กว่าองศาเด้มื้อนี้ก็ได้ 10 เท่าไหร่มื้อเช้านี่เบิ่ง 16 บ่ สว่าง 16 องศา มื้อนี้ก็วันที่ 6 มกราล่ะ พ.ศ. 68 ล่ะ ม่วนข้าราชการเฮ็ดการเฮ็ดงาน ก็เริ่มทำการแล้วเนาะ โรงเรียนเปิดเทอม เปิดหยุดปีใหม่ก็เปิดแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ จั่งใดก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้ะเด้อ อย่าฟ้าวถิ่มกัน เบิ่งกันไป แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็เบิ่งกันไปซะก่อน ก็อันผู้ใดมี พี่น้องผู้ใดมีอิหยังที่เข้ามาทักมา ให้ความคิดเห็น มีคำติชม อิหยังต่างๆ ก็พิมพ์เข้ามาโลดเด้อจ้ะเด้อ ฉันก็สิอ่านเบิ่ง ติก็ได้จ้า บ่เป็นหยัง <coughs> เข้ามาเว้ามาว่าจั่งซั้นจั่งซี้ก็บ่เป็นหยังดอก ฉันก็สิอ่านเบิ่ง ก็สิได้ปรับปรุงเจ้าของ มันก็ยังใหม่อยู่ เฮ็ดก็เฮ็ดไปตามเจ้าของ ตามเจ้าของอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดช่องนะจ้า <coughs> เฮ็ดตามอยากเฮ็ดเบิ่งกับพี่น้องนี่ล่ะ เนาะค่ะเนาะ <coughs> เลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่งจ้า โอ้ สองตัวแหม ตัวหนึ่งมันบ่ค่อยมาคลุกคลีนำดอก อันนี้ตัวนี้มันยังน้อยอยู่นี่ มันมาหาเล่น มันขี้ดื้อ <coughs> แมวเขาเอามาโผดไว้ เขาเอามาโผดไว้อันนี้นะ อยู่กำแพงเบทาโกรที่ฉันออกไปย่างปากซอยน่ะ แต่มันน้อยๆ เดี๋ยวนี้มัน 4 ปีแล้ว น่าฮักอยู่ ฮู้จักความ หนูจ๋า หนูจ๋า ชื่อว่ากาฟิวจ้า ติดตามให้แม่แจงหนูแหน่เด้อจ้า เงียบๆ เหงาๆ อยู่เนาะจ้ะเนาะ <coughs> ตอกซอกซอยนำบ้านนำซองค่ะ มีแต่สูงวัย มีแต่คนไปทำงานแหน่ มีผู้สูงวัยเกษียณอายุ ก็เลยนั่นเป็นเงียบๆ มิดๆ อยู่ 6 โมง 6 โมงครึ่งแล้วเด้จ้ะนี่ สายแล้วเด้นี่ มีแต่ผู้เฒ่าผู้โถในซอยนี่ก็ได้ พี่น้องม่วนไปเฮ็ดงานก็คือสิ <coughs> เริ่มแล้วเนาะจ้ะเนาะ ออกจากบ้านแต่เช้า ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน ม่วนอยู่ทางไกล <coughs> ม่วนอยู่ทางไกลก็ถนนก็วุ่นวาย การสัญจรก็ติดขัด เพื่อสิไปฮอดหม่องทำงานก็ลำบากอยู่ ช่วงมันสายๆ ช่วง 7 โมง 8 โมง <coughs> กะจั่งใดกะขอให้ระมัดระวังนะจ้า การสัญจรบ่คือสมัยแต่กี้ <coughs> รถเรือก็หลาย รถการสัญจรก็หลาย ก็ต้องระมัดระวังขึ้น อะจั่งใดกะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยที่เขามาติดตาม ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ กะ เป็นกำลังใจให้ฉันไปเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆ ที่เขามาทักเขามา พิมพ์เขามาทัก พิมพ์เขามาติดตาม แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ฉัน ฝากแหน่ช่องน้อยๆนี่ละ มื้อนี้กะ สวัสดีปีใหม่จ้า